อะไรคุณหม่ำหม่ำอะไรนะฮะอะไรอ่ะ
เขียนอะไร
เขียนอะไร
คุณเท่งทำอะไรฮะ
อ๋อดูให้คะแนนครับการเต้นครับ การเต้น
จริงๆการตรวจสอบเนี่ยมันต้องจบสิ้นไปก่อนที่จะมีการเปิด เวทีต่าง
คะแนนอะไรคะแนนยังไง
ไอ้เต้นผมแต่งตัวร้อยร้อยร้อยเนี่ยเข้าใจแต่คืนนี้ไปทานข้าวกันนะแปลว่าอะไรฮะ
คืนนี้ไปทานข้าวกันมาเนี่ยเขียนเขียนให้นอง
โอ้ทำงานเหนื่อยแล้วก็ไปพักผ่อน
ข้าว
มีคุยกับเพชรฆาตด้วยตอนนี้
ดูนะ
มีเคลียร์กับเพชรฆาตด้วยนะครับเออครั้งสุดท้ายพร้อม อะไรอ่ะคุณบอล
บอกให้มึงผมจับไว้จับไว้จับไว้ บอกให้จับไว้จับไว้จับไว้ มึงจับดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้นี่มึงไม่ปรับก็ลงเลย
มัม อะไรอะไรอ่ะทำไมไม่สอน ไม่สอน
ขอโทษแล้วเขามันหายเปล่ามันหายเปล่าขอโทษเขาอ่ะไว้จับไว้จับไว้จับไว้
ความจริงผมผมว่าผมน่าโมโหนะ แล้วผมว่าผมนี่ ยังงงเลยเอ๊ะทำไมผมไม่โมโห ทำไมพี่หม่ำโมโหเกินอ่ะ
โมโหดิมันมันไม่สมควรโดนน่ะ ผมว่าน่ะมันต้องมันต้องแข่งก่อนนี่ว่าพี่บอกจับไว้จับไว้เดี๋ยวพี่พักมือก่อน พี่ขอพักมือมันก็ปล่อยซะงั้นอ่ะ ปล่อยซะงั้นอ่ะพี่พี่เครียดเลยเนี่ย พี่บอกตรงพี่ไม่อยากทำงานที่ทำให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจพี่บอกตรง มัน พี่บอกตรง มันเหมือนพี่เหมือนพี่มีตาบาปอ่ะเข้าใจป่ะ เป็นคนอะไรเป็นคนอะไรเอาคนอื่นมาเลย ไม่เอาไม่เอาคนนี้ไม่เอา
เอา เอาเป็นว่า หน้าที่ตรงนี้ ปล่อยเด็กมันควบคุมเหอะ ไม่คือไม่อยากให้พี่มันต้องมาเหนื่อยกับเด็กอย่างนี้ไง
มันต้องทำงานต้องเป็นทีม
พอแล้วพี่ พี่อย่าเครียดเลยนี่ผม พี่ผมเห็นเครียดเลยเนี่ย
มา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 ไป
พี่หม่ำพี่เท่งไม่ต้องมายุ่งนู่นละใครที่ว่างๆไม่ได้แข่งอ่ะก็ไปถือ
อะไรนะ
ใครเหรอ
หมายความไง
เดี๋ยวเดี๋ยวโย
เวเหรอ
โยพูดอีกทีที่คือ ใครที่ไม่ได้แข่งอ่ะ
หม่ำกับเท่งไม่ต้องไปสนใจตรงนู้น
อ่า
แล้วใครถือล่ะ
ใครที่ไม่ได้แข่งว่างๆก็ไปถือ
แข่งเปล่า
ไม่ได้แข่ง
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 อ๋อไม่ไม่ไม่รู้นะไม่รู้นะ
ผมรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวไม่รู้อีกคน
ไม่ในในทีมเนี่ยเขาต้องเอาคู่แข่งเนี่ยมาถือมาเป็นเพชฌฆาตตาม
ใครที่ยังไม่ได้แข่งไปถือก่อน
ไปถือก่อนเป็นเพชฌฆาต
ผมหมายความนี้เท่งก็
นี่นี่
จัดการทีมต่อไป
ทะลึ่งแล้วนี่ทะลึ่งแล้วเนี่ย
โอ้โหหมอยพูดอ่ะ
ทีมที่สองใครครับ
เอาผมผมผมก่อนนะเอามาไปไปนู่นเลย
เพชฌฆาตมา
อ๋อ
มา ผู้ชายไม่ให้ช่วยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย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 
ผมถามเฉยๆว่าทำไมอ่ะ
ไอ้นี่เสียงแข็งเนี่ยถามให้มันน่ารักเสียงน่ารักดิ
แหมไม่ได้ลงคำว่าครับแค่นั้นเอง
ก็ถามให้มันน่ารักดิ
ทำไมครับพี่ปัญญา
เป็นกติกาของเขาเขาก็บอกผมมาผมบอกไปสี่ สามสองหนึ่ง มาแล้ว
ช่วยลำบากหน่อย
พี่น้อง
ครับ
พี่น้องโอเคนะ
ก็ดูสภาพสิ โอเคโอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูยกหาน้องด้วย
แต่เมื่อกี้พยายามแล้วใช่ไหม
พยายามเต็มที่แล้วพี่
ใจเหรอ
เฮ้ย นี่ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวพ่อมาสองครั้งแล้วไม่ผ่าน
เอ๊ะ
แต่ครั้งนี้ตุ๊กกี้จะเป็นคนเตะ
พี่เชื่อ
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเปี้ยงระฆังอาจจะแตกเดี๋ยวนง ให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าครั้งนี้ไม่โดนแน่
อันนี้แค่พี่พูดนะผมยังไม่เห็นภาพนั้นนะ
เปี้ยงเลยระฆังเลยโป๊ะเลย
เฮ้ย ไอ้นี่เดี๋ยวก็โดนพี่ตา ไอ้โดนผมผมไม่ว่าโดนพี่นี่นี่
พี่พี่กลับไปบ้านนะแม่พี่จะดูแม่พี่จะดูชิงร้อยล้านตลอดบอกว่าทั้งหมดสามคนเนี่ยโหน่งน่ารักที่สุดเลย
ใช่พี่มันมีเหลี่ยมมันอันตราย
แบบนี่โหน่งน่ารัก
แหมเมื่อกี้นี่ใช้พี่เขามายกนี่เลย ไอ้นี่โถ่เอ้ยไอ้หมาสองหลัง